ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าอากาศในประเทศไทยของเราในตอนนี้เนี่ยร้อนมากๆเลย ออกไปข้างนอกทีนึงเนี่ยเรียกว่าร้อนจนแทบละลายเลยครับ ถ้าทุกคนเลือกได้ก็อยากจะอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ แต่ถ้าบ้านของเราเนี่ยร้อนอบอ้าวไม่น่าอยู่ ถ้าจะเปิดแอร์ทั้งวันเนี่ยก็มีปัญหาตามมานั่นคือปัญหาของค่าไฟที่แพงมากๆครับ อสังหาน่ารู้ EP นี้ครับผมจึงขอนำเสนอในหัวข้อ 10 วิธีในการแก้ไขปัญหาบ้านร้อน จะมีวิธีไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ วิธีที่ 1 ติดตั้งฉนวนกันความร้อน การติดตั้งฉนวนกันความร้อนเป็นอีกหนึ่งวิธีแก้ไขปัญหาบ้านร้อน โดยเราจะติดตั้งฉนวนกันความร้อนไว้ที่ใต้หลังคาหรือผนังบ้าน เพื่อป้องกันบ้านร้อนจากภายนอก และเก็บความเย็นไว้ภายในบ้าน นอกจากการติดตั้งฉนวนกันความร้อนแล้ว ยังสามารถเสริมแผ่นยิปซัมที่ออกแบบมาเพื่อสะท้อนความร้อน 2. ทาสีภายในบ้านด้วยสีโทนเย็น วิธีแก้ไขปัญหาบ้านร้อนด้วยการทาสีภายในบ้านด้วยสีโทนเย็น เช่น สีขาว สีฟ้าอ่อนๆ หรือสีเขียว ก็ช่วยมอบความรู้สึกปลอดโปร่ง ไม่ทึบ ไม่อึดอัด ให้ความรู้สึกว่าบ้านของเราเนี่ยไม่ร้อนและเย็นสบายครับ 3. เลือกวัสดุปูพื้นที่ช่วยคลายร้อน การปูพื้นบ้านเป็นวิธีแก้ไขปัญหาบ้านร้อนที่ช่วยให้อากาศในบ้านร้อนน้อยลงได้ครับ โดยการเลือกวัสดุปูพื้นบ้านที่ให้ความเย็น เช่น หินอ่อน แกรนิต กระเบื้องเซรามิก ก็สามารถช่วยให้บ้านของคุณเย็นขึ้นได้ครับ 4. ปรับตำแหน่งการวางเฟอร์นิเจอร์ การปรับตำแหน่งการวางเฟอร์นิเจอร์ให้ถูกต้อง หรือการวางเฟอร์นิเจอร์ให้ถูกต้องตามทิศทางของลมและแสงแดด เช่น ไม่วางเฟอร์นิเจอร์อย่างตู้ ชั้นวาง ปิดหน้าต่าง หรือปิดกั้นทิศทางลม ควรเปิดช่องให้ลมพัดเข้ามาในตัวบ้านได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้แสงธรรมชาติส่องเข้าถึง ทำให้อากาศภายในบ้านไม่ร้อนอบอ้าว และอากาศถ่ายเทได้สะดวกมากขึ้น 5. ติดตั้งอุปกรณ์กันแดด การติดตั้งอุปกรณ์กันแดด เช่น ผ้าม่าน มูลี่ ฟิล์มกันแดด ผ้าใบบังแดด หรือสติกเกอร์สำหรับติดกระจก เป็นวิธีแก้ไขปัญหาบ้านร้อนที่สามารถช่วยกันแสงแดดไม่ให้ส่องเข้ามาภายในบ้านโดยตรง และสามารถช่วยลดการสะสมความร้อนภายในบ้านได้เป็นอย่างดี จึงส่งผลให้อากาศภายในบ้านไม่ร้อนอบอ้าว แถมยังไม่ต้องพึ่งเครื่องปรับอากาศทำให้ประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยครับ 6. ติดตั้งกันสาดช่วยกันความร้อน การติดตั้งกันสาดไม่ใช่แค่กันฝนเท่านั้น แต่ยังสามารถช่วยกันแสงแดดและความร้อนได้อีกด้วย 7. เปลี่ยนไฟในบ้านเป็นหลอดประหยัดพลังงาน การเลือกใช้หลอดไฟส่องสว่างภายในบ้านก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิภายในบ้านเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะกับหลอดไส้ ซึ่งให้แสงสว่างที่สวยงามนวลตา แต่ต้องแลกมากับความร้อนที่ค่อนข้างสูง อีกทั้งยังกินไฟอีกด้วย การเลือกใช้หลอดไฟประหยัดพลังงานอย่างหลอดตะเกียบ หรือที่นิยมกันในปัจจุบันอย่างหลอดไฟ LED ทำให้แสงสว่างคงที่ อายุการใช้งานยาวนาน ประหยัดพลังงานและยังช่วยลดอุณหภูมิภายในห้องได้อีกด้วยครับ 8. เพิ่มลมให้ไหลเวียนด้วยพัดลมเพดาน พัดลมเพดานช่วยในการหมุนเวียนของอากาศภายในบ้านได้ดี และเร็วที่สุดทางหนึ่งครับ แถมยังให้ความเย็นเป็นวงกว้างอีกด้วย พัดลมเพดานจึงนิยมติดตั้งในห้องที่เป็นพื้นที่หลักๆ เช่น ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น 9. ปลูกต้นไม้บริเวณรอบบ้าน การปลูกต้นไม้บริเวณรอบบ้านเป็นวิธีแก้ไขปัญหาบ้านร้อนที่ดีเลยทีเดียวครับ เพราะว่าต้นไม้จะช่วยให้ร่มเงากับบ้าน และป้องกันไม่ให้แสงแดดส่องเข้ามาในบ้านได้โดยตรง แถมยังช่วยดูดซับความร้อนและลดอุณหภูมิให้กับตัวบ้านอีกด้วย จึงทำให้ทุกคนรู้สึกว่าภายในบ้านนั้นเย็นและสดชื่นมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อ 10 ครับ การเปิดหน้าต่างหรือประตูบ้านในการรับลมในทุกวัน เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่เราสามารถที่จะช่วยในการลดความร้อนภายในบ้านได้ในทุกวันครับ และนี่คือ 10 วิธีง่ายๆนะครับในการแก้ไขปัญหาบ้านร้อนด้วยตัวคุณเอง คุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่มีเคล็ดลับก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วพบกับผมได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ